I got 1 2 3 4 5 6 7 8 M's in my bank account เอวิธีการสร้างความมั่นใจในตัวเองนะคะ ก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ติน่าทำมา แล้วก็เป็นวิธีที่แปลกๆหน่อย ใครจะลองเอาไปทำก็ได้นะ หรือว่าใครไม่ทำก็ได้แล้วแต่นะ แต่เป็นวิธีที่ติน่านะใช้สร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ วิธีที่น่าทำนะก็คือฟังเพลงแรปนะคะ แล้วเป็นแรปของฝรั่งเนาะแรปอเมริกัน เพราะว่าเพลงแรปเนี่ยมันจะมีอยู่ ตอนนี้มันก็ยังมีอยู่ แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่เพลงแรปมันจะเป็นแนวแนวนี้หมดเลยก็คือแนวอวดรวยนะคะเขาจะแรปประมาณว่าเขามีอะไรเขาประสบความสำเร็จยังไงเขาซื้ออะไรมาหรือว่าเขาอวดอีกฝ่ายหนึ่งคนที่เป็นศัตรูเขาหรือคนที่เกลียดเขาเนี่ยเขาอวดอะไรยังไงบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ยถามว่าพอเราฟังอะไรแบบนี้บ่อยๆเนี่ยเราจะเป็นคนที่อวดรวย เป็นคนที่ยิงๆหรืออะไรอย่างนี้ไหมจริง ๆ ก็ไม่นะเพราะว่าเวลาที่ติน่าฟังเพลงแรปแนวนี้เนี่ยติน่าฟังแบบผ่านๆคือตั้งใจฟังให้ไม่รู้เรื่องโอเคไหม แรปแนวนี้เนี่ยจริงๆ ตอนนี้ในไทยเนี่ยก็มีเยอะมากเลยนะ ก็คือจะเป็นแรปแนวแบบว่าเหยียดคนอื่นถูกป่ะเหยียดเหยียดไม่ใช่เหยียดแบบเหยียดหยามเขาแต่เหยียดไอ้พวกที่มันเกลียดเราอะเข้าใจว่ามันจะมีแรปแนวนี้นะคะ ซึ่งตีน่าจะไม่ค่อยฟังเพราะว่าพอมันฟังรู้เรื่องทุกคำเลยอะมันรู้สึก negative มากเลยมันรู้สึกว่ามันได้ feeling ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นฟังที่เราแบบฟังหูไว้หูได้อะคือเลือกฟังเป็นท่อนๆอะเออมันทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองขึ้นมานิดนึงมันเป็นวิธีแปลกๆนะแต่ใครจะเอาไปลองทำก็ไปลองทำก็ได้นะคะ โดยแรปเปอร์ที่น่าชอบนะคะ ก็จะมี Cardi B นะคะ เพลงที่ติน่าชอบมากของ Cardi B นะคะ ก็คือเพลง Bodak Yellow นะคะ มันเป็นเพลงที่เขาเนี่ยร้องให้กับคนที่เกลียดเขานะคะ ให้กับคนที่เคยดูถูกเหยียดหยามเขาว่านี่ตอนนี้นะฉันประสบความสำเร็จแล้วอะไรประมาณนี้ โดยท่อนที่ติน่าชอบนะเขาจะร้องว่า say little bitch อันนี้จะคำหยาบเลยเนาะ say little bitch you can't f with me f นี่คือ fuck ตีน่าไม่อยากพูดคำนี้ โอเค <laughs> say little bitch you can f with me if you wanted to นะคะ ก็คือพวกแกทั้งหลายเนี่ยมาทำอะไรฉันไม่ได้นะ ถึงแม้เธอจะอยากมาทำอะไรฉันเนี่ย เธอก็มาทำอะไรฉันไม่ได้ This expensive this is red bottoms this is bloody shoes นะคะ ตรงท่อนนี้เนี่ยเขาพูดถึงรองเท้า Christian Louboutin นะคะ Christian Louboutin เนี่ยก็คือ signature ของเขาก็คือตรงส้นเนี่ยมันจะเป็นสีแดงถูกไหมเขาก็บอกประมาณว่าเฮ้ยเนี่ยตอนนี้ฉันเนี่ยมีตังค์นะ คือฉันสามารถซื้อ Christian Louboutin ได้เพราะว่า Christian Louboutin เนี่ยก็คู่เป็นหมื่นถูกไหมแล้วเขาก็ร้องต่อว่า hit the store I can't get them both I don't want to shoes นะคะ แปลว่าพอเขาไปถึงที่ร้านปุ๊บ ปกติเวลาที่เราไปซื้อของเนี่ยบางทีเราจะเกิดอาการลังเลว่าเอาตัวไหนดีเอาตัวไหนดีซื้อเสื้อตัวไหนดีซื้อรองเท้าคู่ไหนดีเราจะเลือกมาสองคู่อะไรเงี้ยซื้อคู่ไหนดีซื้อคู่ไหนดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่Cardi B ทำไมไม่จำเป็นต้องเลือกลังเลใช่ไหมเอามาเลยทั้งสองอย่างเพราะอะไรมีตังค์อ่ะมีตั งเข้าใจว่าพอติน่าฟังอย่างนี้แล้วนะมันรู้สึกว่าเฮ้ยชอบอะชอบในความมั่นใจอะชอบในความมั่นใจเพราะฉะนั้นติน่าก็ฟังฟังฟังแล้วก็จะร้องไอ้ท่อนที่ตัวเองอะชอบแล้วก็รู้สึกมั่นใจนะคะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะที่ติน่าชอบมากแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างปัญญาอ่อนนะคะเพราะว่าแฟนติน่าเนี่ยเขาเป็นคนอเมริกันใช่ป่ะแล้วเขาฟังออกทุกคำเวลาที่เราฟังออกทุกคำเนี่ยมันจะยังไงมันจะซึมซับมากเกินไปแล้วมันจะให้ความ negative หน่อยๆเหมือนที่ติน่าไม่ฟังแรปไทยอ่ะเพราะว่าพอฟังรู้เรื่องทุกคำอ่ะมันจะรู้สึกว่าเพลงนี้แม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยว่ะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังหูไว้หูนะคะมันชื่อเพลงว่า Bank Account นะคะ Bank Account ก็คือบัญชีธนาคารนะคะแล้วเขาก็จะร้องว่า I got 1 2 3 4 5 6 7 8 M's in my bank account นะคะเพลงท่อนนี้แปลว่าอะไรท่อนนี้แปลว่าเขาเนี่ยกำลังนั่งนับเงินว่าตอนนี้นะฉันมี 1 2 3 4 5 6 7 8 ล้านอยู่ในบัญชีของฉันเออนะคะที่ได้ฟังแล้วก็แบบเฮ้ยอยากมีบ้างอยากมีบ้างก็ร้องท่อนเนี้ยแล้วก็ร้องท่อนเนี้ยท่อนอื่นก็ไม่รู้เรื่องนะว่าเขาร้องอะไรท่อนอื่นมันจะมาแบบเออน่น่น่เออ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 แต่ทำนองก็ดีเออน่น่น่ประมาณนี้แล้วเสร็จแล้วพอมาถึงท่อนนี้ปุ๊บ I got 1 2 3 4 5 6 7 8 M's in my bank account เออะไรเงี้ยมันฟังแล้วว่าเออดีว่ะเออมี8 ล้านอยู่ในบัญชีอะไรเงี้ยแล้วก็พูดแล้วก็ร้องแบบเนี้ยแล้วก็พูดแบบเนี้ยกับตัวเองบ่อยๆบ่อยๆนะคะถามว่ามันมีผลอะไรผลของมันก็คือเวลาที่เราพูดกับตัวเองยังไงเราก็จะเป็นแบบนั้นนี่คือเรื่องจริงเลยเวลาที่เราสมมติว่าเราส่องกระจกนะแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สวยนะเราเดินออกไปไหนนะเราก็จะรู้สึกอย่างเงี้ยไม่มั่นใจในตัวเองฉันไม่สวยฉันไม่ดีฉันไม่เก่งฉันไม่นู่นฉันไม่นี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็บอกตัวเองแบบนี้ไงแต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนทัศนคติสมัยเรามั่นใจในตัวเองคือเราบอกไปก่อนเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนั้นแต่เราบอกตัวเองแบบนั้นก่อนแล้วจิตใต้สำนึกของเรานะหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนอาจจะเชื่อในพลังจักรวาลกฎแรงดึงดูดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยมันคือกฎเดียวกันมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นที่ติน่าร้องเพลงนี้ติน่าก็มีเงินอยู่ไม่กี่หมื่นไม่กี่แสนในบัญชีธนาคารนะคะพอติน่าเริ่มร้องเพลงนี้เริ่มจึ๊ดสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งเริ่มอีเฮ้ยเริ่มมาเป็นล้านเริ่มมาเป็นล้านนะคะพอเราฟังอะไรแบบนี้บ่อยๆเนี่ยหรือว่าเอาจริงๆคือเลือกฟังอ่ะมันทำให้เราเนี่ยมั่นใจในตัวเองได้นะคะซึ่งบางคนก็อาจจะฟังอย่างอื่นก็จะมีบางคนที่ฟังอะไรฟังเพลงคลาสสิกฟังโมซาร์ทฟังนู่นนี่นั่นใช่ไหมติน่าบอกเลยนะติน่าก็ฟังบ้างแต่พอฟังนานๆแล้วมันเลี่ยนเว้ยมันเลี่ยนพอฟังนานๆมันจะมีแบบติน่าเคยไปบ้านคนรู้จักนะคะคนหนึ่งแล้วเขาจะชอบฟังเพลงแนวเนี้ยติน่าก็ไปนั่งๆแล้วก็ฟังฟังแล้วฟังทั้งวันเลยแล้วพอตอนที่ลาจากเขานะโอเคค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะติน่าขึ้นรถมานะติน่ารู้สึกโหยหาเพลงฮิปฮอปของติน่ามากเลยจะต้องเปลี่ยนเป็นเพลงฮิปฮอปเลยเถอะแบบเพลงมันแบบ มันมีความเลี่ยนมันรู้สึกเลี่ยนนะคะ แต่อันนี้มันก็แล้วแต่รสนิยมเนาะใครชอบฟังเพลงดนตรีคลาสสิกอะไรเงี้ยเป็นอาหารสมองใช่ไหมฟังแล้วสมองดีโอเคได้ แต่ถ้าหากเป็นเพลงแนวที่เสริมความมั่นใจนะติน่าแนะนำเพลงฮิปฮอปนะคะแล้วก็เพลงรักเพลงเศร้าเนี่ยก็เลี่ยงๆก็ได้เพราะว่ายิ่งฟังก็ยิ่งเศร้า ยิ่งฟังก็ยิ่งเศร้าใครอยากลองไปใช้ก็ลองไปใช้ดูเนาะแล้วก็ใครลองไปใช้แล้วได้ผลก็กลับมาบอกด้วยนะคะ ในคลิปนี้ก็มาบอกตรงข้างใต้คอมเมนต์นะคะ วันนี้ติน่าต้องลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ